เอาละผมกลับมาอีกแล้วกับการตีบวกนักเตะนะครับในสโลแกนที่ชื่อว่าอยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งภาคที่5แล้วนะครับวันนี้นะครับหน้าเดิมครับเรเนลเมซี่ไม่เข็ดนะฮะบวก2ขึ้นบวก3แหกไปแล้วเพิ่งทำสำเร็จวันนี้กลับมาอีกครั้งครับอยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งภาคที่5เรเนลเมซี่2010บวก3วันนี้เราจะตีขึ้นบวก4นะครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับน้องช้างบินด้วยนะครับบริจาคตังมานี่ครับเป็นเงิน EP ในเกม9ล้านเลยนะครับโอ้โหนะครับเผื่อว่าอันแหกเอาไปซื้อใหม่ใช้ตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นะขอบคุณผู้ร่วมชมนะครับในห้อง Arena Talk 90 ทุกคนเลยนะครับเอาเป็นว่าเราไปกดอัปเกรดวันนี้ผมมีสูตรใหม่ เราจะไม่ใช้นะครับวันนี้เสี่ยงมากปกติเขาเอาบวก3เนี่ยบวกกับบวก3นี่ขึ้นบวก4เขาเอาบวก3กับบวก2อะไรขึ้นกันวันนี้ไม่ต้องครับ3บวก1ย่อมเป็น4แน่นอนผมมั่นใจแต่ผมบอกตรงนี้ว่าวันนี้เราต้องทำการเปลี่ยนเพลงกันนิดนึงนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาเราใช้คาถาตลอดเลยวันนี้ผมว่าคาถาไม่ได้ครับเพราะพลังอาคมของเมสซี่เนี่ยมันเก่งกล้าเหลือเกินการจะตีมันขึ้นไประดับอีกระดับหนึ่งเนี่ยมันยากแต่อย่างที่ผมบอกว่าอยากเป็นใหญ่ใจนิ่งๆนะครับตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรครับปล่อยใจไปกับกระแสลมนะครับแล้วเปิดเพลงให้นักเตะเราฟังครับนี่ครับ เปิดเพลงนักเตะเราฟังสัก หนึ่งเพลงครับนะ ชีวิตเป็นของเรา
คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้ กี่วัน
เวลามีเหลือกันเท่าไร คนเราจะมีลมหายใจ
อีกกี่ครั้ง
ยังรู้เฮ้ย อ่ะ พอแล้วครับตอนนี้พร้อมแล้ว นะครับ ผมขอใช้เทคนิคผมนิดนึงในการดูแสง ผมขอหลับตานะครับ ผมขอไม่ดูอะไร อ้าวแล้วจะกดอัปเกรดยังไงไหนบ้ามองไม่เห็นเอาละครับเมื่อฟังเพลงเสร็จแล้ว ทุกคนเตรียมตัว กด ผมยืนแล้ว อัปเกรดครับ เมสซี่เมสซี่เมสซี่รวมร่างกันฟิวชั่นบวกสี่ติดเลย ปัสสาว โอ้